สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้มิมิวก็อยู่ที่ไทเปเรียบร้อยแล้วนะคะ และวันนี้ก็สภาพอากาศฝนตกทั้งวันเลย นี่คือสภาพอากาศข้างนอกนะคะ ฝนตกค่ะ มาวันแรกก็ฝนตกแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้มิมิวจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนก็ ฝากติดตามด้วยนะคะ ฝนตกแบบนี้ต้องมีตัวช่วยนะคะ นั่นก็คือร่มคันนี้นี่เองค่ะ ก็ร่มนี้ก็เป็นร่มของโรงแรมนะคะ เดี๋ยวมิวจะยืมร่มนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวเราไป เที่ยวกันเลยค่ะ ไปลุยกันเลย นี่ก็จะเป็นสภาพอากาศด้านนอกนะคะ ฝนตกค่ะ เหมือนฝนจะหยุดแล้วนะคะ แต่ว่าพกร่มไว้ก่อน และที่แรกที่มิวจะพาทุกท่านมานะคะนั่นก็คือวัดหลงซานนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาไหว้พระขอพรกันในวัดนะคะ และนี่คือลานหน้าวัดหลงซานนะคะ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระในวัดกันเลยค่ะ ทางเข้านะคะ เขาบอกว่าให้เราเข้าทางด้านขวานะคะ แล้วเวลาที่เราออกก็ให้ออกทางด้านซ้ายของประตูวัดนี่เองค่ะ ไปเราเข้าไปในวัดกันเลยค่ะ เหมือนในวัดจะจัดงานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ทุกคนก็มาสักการะไหว้พระกันเยอะมากค่ะ เราจะเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นน้ำตกของวัดนะคะ คือสวยงามมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวมิมิวจะพาทุกท่านเข้าสู่ตำหนักเจ้าแม่กวนอิมและเหล่าองค์เทพทั้งหลายนะคะ เราก็จะเข้าตรงด้านขวาของตำหนักนะคะ หลังจากที่เราเข้ามาในวัดนะคะ จุดแรกที่เราต้องมาก็คือตรงหน้าวัดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด กราบไหว้สักการะเป็นจุดแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้กันนะคะ จุดตรงนี้นะคะก็จะเป็นจุดไหว้ค่ะ ทุกคนสามารถเอาของไหว้ต่างๆมาไหว้ตรงจุดนี้ได้เลยนะคะ เทพเจ้าองค์นี้คือเจ้าแม่ทับทิม เทพแห่งท้องทะเลนะคะ ส่วนมากจะมาขอพรเรื่องการเดินทาง ส่วนเทพเจ้าองค์นี้นะคะก็คือเทพเจ้ากวนอูนั่นเองค่ะ ส่วนมากจะมาขอพรเรื่องการเงินกันค่ะ เทพเจ้าองค์นี้นะคะก็คือเทพเย่เหล่าค่ะ ส่วนมากจะมาขอพรเรื่องความรักกันนะคะ ก็จะมีวัยรุ่นหนุ่มสาวมากมายนะคะ ที่จะมาขอเรื่องความรักกันค่ะ
อันนี้ที่ขอได้แดง ออกสเปค
ส่วนท่านเทพองค์นี้นะคะก็คือบรมครูฮั่วทอค่ะ เป็นเทพแห่งสุขภาพนะคะ ใครที่อยากมีสุขภาพแข็งแรงก็มาขอกับท่านได้เลยค่ะ ส่วนท่านเทพองค์นี้นะคะก็คือเทพเจ้าเหวินซางค่ะ เป็นเทพแห่งการเรียนรู้ค่ะ ส่วนมากจะมาขอเรื่องเรียนกันค่ะ ส่วนตำหนักตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นที่ประทับของเจ้าแม่กวนอิมค่ะ เทพแห่งความรักและความเมตตาค่ะ หลังจากที่เราไหว้พระขอพรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเดินออกทางด้านขวาของตำหนักค่ะ ก่อนที่เราจะออกไปนะคะ ก็จะมีจุดขายเครื่องรางต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องรางด้านการเงิน ด้านความรัก ด้านการเรียนรู้ และเครื่องรางด้านสุขภาพค่ะ เวลาเราจะเดินออกจากวัดเราก็เดินออกจากอีกฝั่งหนึ่งของที่เราเข้ามาค่ะ วันนี้ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ กับการไหว้พระขอพรกับเทพเจ้าองค์ต่างๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ตอนนี้มิวก็ออกมานอกวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ไปไหว้พระสักการะองค์พระ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ข้างในวัดหลงซานมาเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าอิ่มบุญมากๆเลยนะคะ เรามาไต้หวันเรามาไทเปเราก็ต้องมาไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นี่ด้วยเนาะเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองเนาะ